ไอดีนี้ไม่เคยเติมสักบาทครับ ถ้าไม่พูดว่าสายฟรีก็คิดว่าจะเติมไปหลายพันนะครับ แต่ว่าผมคงไม่รอวันพรุ่งนี้นะครับ login ได้สิบทองอ่ะ ผมจะมาเล่นเลยครับ ผมไม่ เพราะว่าเออถ้าผมแบบรอพรุ่งนี้ผมขี้เกียจเล่นวันนี้ก็แพ็คก็จะหายครับ
One, two, three, four.
สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่อง Flintzaghi Channel ครับ ก็อันนี้ก็เข้าสู่การเดินทางของวันนี้ไก่ลุมนิเก้ครับ อี พี สิบเก้า แล้ว วันนี้ก็ผมมาคนเดียวครับ พ่อป่วยซมทั้งวันเลยครับ ก็นอนทั้งวันเลยครับ ผมก็เลยจะมาเปิดแพ็คบอลดินี่ครับ นี่แพ็คบอลดินี่ครับ ก็ผม อยากได้มาเล่นแบ็คซ้ายนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปเล่นเป็นเซนเตอร์ปกติแหละ ซี บี ปกติเลยครับ แต่ว่าผมขาดแบ็ค ผมก็จะเอามาเล่นแบ็ค ซึ่ง ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี นี้ก็เปิดได้หลายตัวครับ เปิดได้เอโต้ ลูมินิเก้บ้าง เมสซี่บ้าง โอ้หลายตัวครับ ไอ ดี นี้ก็เก่งอะดวงดีอะถือว่าดวงดีครับ ดวงดีมากครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่เคยเติมสักบาทครับ ถ้าไม่พูดว่าสายฟรีก็คิดว่าจะเติมไปหลายพันครับ ไอ ดี นี้ แต่ผมไม่เคยเติมจริงครับ ผมดวงดีอะดวงดีมากดีดีมากจริง มา ก็จากคลิปที่แล้วครับ เปิดไปไม่ได้สักตัวครับ ผมก็จะมาเล่นเก็บทอง ห้าสิบ ทองครับ นี่ในกดกล่องจดหมายก็มีอยู่ประมาณ มีอยู่ร้อยทองครับ ในกล่องจดหมายก็มีอยู่ร้อยทองครับ ก็ร้อยทองนี้ก็กดรับไปเลย แล้วก็จากใน Objective ครับที่ผมได้เล่นมาครับ Mission Objective นี่ครับ อุ้ย login ครับ login กดไปได้มาอีกสามร้อยอุ้ย ขาดอีกสิบทองก็ได้สุ่มแล้วครับ อ่า ดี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 แต่ว่าผมคงไม่รอวันพรุ่งนี้นะครับ login ได้สิบทองอ่ะ ผมจะมาเล่นเลยครับ ผมไม่ เพราะว่าเออถ้าผมแบบรอพรุ่งนี้ผมขี้เกียจเล่นวันนี้ก็แพ็คก็จะหายครับ ผม เหมือนไม่โชคชะตาให้เล่นนะครับ มานี่ ทีมก็กะโหลกกะลาครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ฝีมือไม่อยู่ที่ทีม โอเค อุ้ยเจอทีมปรับเลย
ます。eFootball スタジアムで行われる本日のゲームです。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。
อุ้ยฟินซากี้เลย เข้าคน
A few moments later.
レフリー試合終了のホイッスル。
แพ้เหมือนเดิมครับ
さんたいに、ミラン。
โอ้
ナポリ対エーシーミラン。
ลูกากู
こちらのいいプレッシャーです。スルーパスを狙う。
仕掛けるか。
自分で一球。どうだ、シュート。
โอ้โหเจ้าโคลิกอีกแล้ว
決まった、先制、ミラン。あわやというシーンでしたが、キーパーが立ちはだかります。ヘッドだ、キーパーセーブ。
対
もう一度来た。決まった、追加点、
ชนะชัวร์
ミラン。
ตอนนี้
来ました。抜けてくる。来た。上か。
จุดโทษเว้ย
どっちになるか。
ミラン、ここでピーケーを得ました。
相手を引き離す大きな大きなチャンスを得ました。
いやでもね、相手にとっては辛い状況ですよ。
これを決めて追加点。
だね、勝負強さを見せましたよね。
さあミラン、さん対ゼロと圧倒的な強さを見せつけるゲーム運びに今日はなりました。と呼んでいた。ちょっと危ないぞこのパスは。アンギサ、ヒメネス、裏へのスルーパス、ジョアン・フェリックス上げる。
Four added minutes has been indicated.
これはなかなかこじ開けられない。これはチャンス。ロモチカ。
いや、これはカウンターのチャンスですね。
レフリー試合終了のホイッスル。
ชนะทีโอ้โหเล่นได้ชั่วโมงหนึ่ง
さん対ゼロ。ミラン、プレッシャーのかかるゲームを見事制して突破を決めました。北澤さん、今日のゲームどうでしたか？
โคตรหัวร้อนเลย
素晴らしい勝利でしたね。
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
チームのストロン グポイントを出 しつつ、しっかり勝てたと いう選手にとっても監督にとっても今後につながる。
เออได้มาแล้วห้าสิบทองด้วยความคุ้มค่า กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นคำพูดbomzaghi4ครับ โคตรแต่ว่าผมเล่นมาชั่วโมงนึงนะ ห้าสิบทองเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งเลย นี่ได้มาแล้ว รับเลยรับเลยไม่ไหวแล้วห้าสิบทอง รับมาแล้วมีเก้าร้อยแล้ว ต้องได้ครับต้องได้ โอ้แต่กว่าจะได้มา ผมแบบ หัวร้อนจัดเลยนะแต่ ไม่มีในคลิปหรอกหัวร้อนมากนะ กว่าจะเล่น เฮ้ยแต่ว่าไปดูทีมก่อนดูทีมก่อน ทีมก็ประมาณนี้ครับ เดวี่ผมอยากจะเอาออก มากเลยนะ ขอให้คนมีเห็นนะว่า หนึ่งชั่วโมงที่ผมเล่นไปเนี่ย มันมีมากมันมีค่าไหม มา แต่ว่าผมไปเจอสูตรหนึ่งมาใน TikTok ครับ สูตรนี้เขาบอกว่าให้กดเข้าไปข้างในนะ ถ้าเขาบอกว่าให้เลื่อนหา นักเตะ ที่ค่าพลัง น้อยสุดแล้วกดเข้าไป มันก็เลื่อนดูพลังเขาครับเลื่อนดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต้องสับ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  หนึ่งส อง สามครับ นี่สูตรนี้จะไม่เชื่อ ห้ามลบหลู่นะสูตรนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่ตุลาม ไม่ใช่ตุลาม มอร์ตินี่ กดเข้าไปครับหนึ่ง สอง สาม นี่แล้ว แล้วก็ ภาวนาครับภาวนาหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สาธุมาสูตรอะไรไม่รู้ครับสูตรมั่วๆสูตรพระบิดา สูตรพระองค์สูตรพระวัดไหนไม่รู้ พระวัดโคนามิ มาหนึ่ง สอง ไม่อยากไม่อยากกดเลย หนึ่งสองสามไปครับ เก้าร้อยทอง เก้า เก้าร้อยทองที่ทรงคุณค่า โอ้โหนาโปลี โอ้แล้วผมเล่นตั้งนานแล้วเนี่ย เล่นได้ชั่วโมงกว่า แล้วมันได้ใครมาวะเนี่ย โอ้โหไม่มี ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรเลยไฮไลท์ก็ไม่มี epic ก็ไม่มา โอ้โห ภาพในหัวที่แบบ มัลดินี่มายืนอะไรเงี้ย โอ้ แต่ต้องใช้เดวี่อีกกี่ชาครับ เดวี่ผมใช้มาตั้งแต่ สมัครใหม่ๆเล่นใหม่ๆตั้งแต่ยังไม่ได้เอโต้ ตั้งแต่ยังไม่ได้เมสซี่พวกเนี้ย ก็ใครที่เปิดได้ กี่รอบครับเปิดไปกี่ทองก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมไม่ได้ครับแต่ผมสายฟรีครับผมสายเติมผมได้มานานแล้วแต่สายฟรีเฉยแหละ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.